ความเฮี้ยนของหนังเรื่องข้างบ้านพี่แจ็คตั้งแต่เริ่มนะพี่แจ็คเนาะวันที่บวงสรวงครั้งแรกตอนถ่ายทำคิวแรกครับพี่
กำลังจะนำสวดแบบบูชาพระรัตนตรัยอยู่ดีๆก็คือไฟไหม้ผึบขึ้นมาเลย
ไอ้โต๊ะบวงสรวงไฟมันลุกพระเพอะที่วางอยู่ตรงนั้นหลอมไฟมันก็ลุก ขึ้นมาเนี่ยพราหมณ์หันมาหาพี่แล้วบอกว่าเอาไม่อยู่แล้วครับพี่
คือผมบวงสรวงละครบวงสรวงซีรีส์บวงสรวงหนังมาก็ก็ก็หลายเรื่องนะตั้งแต่เกิดมาแต่ไม่เคยเห็นไฟเยอะขนาดนี้เพราะว่าไฟมันลุกแบบ
ขณะที่เรายืนสวดกันที่ไฟลุกประตูตรงนั้นนะเป็นประตูหน้าบ้าน ที่เป็นหลังที่เราถ่ายทำอยู่ดีๆประตูเปิดเองพี่
เปิดเงี้ยเหมือนคนเปิดแล้วค่อยๆแง้มออกมา
แล้วก็ปิดเองโครมแล้วทุกคนก็แบบว่า
น้องทีมงานที่นั่งอยู่ข้างเบลก็พูดขึ้นมาว่า พี่เบล เมื่อกี้พี่เรียกหนูปะคะ
พูดแล้วแบบขนก็ลุกมันเนี่ยผมนั่งตรงนี้ผมก็ยังรู้สึก
จิตใจนักแสดงเริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดีโบกี้บอกพี่ มีพี่มีพี่มีพี่อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกได้ว่าการเข้าไปบ้านหลังเนี้ยมันมีความอึดอัด
บ้านกู กฎของกูไอ้เหี้ย
ขนลุกขนลุกขนลุก
ก็น่าจะเป็นหมุดหมายหนึ่งละกันผมว่าสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านมามันจะเห็นต่อเมื่อทุกคนได้ลองรับชม
ไปดูการปล่อยของของผู้กำกับคนนี้ฮะนี่คือหนังผีจริงๆจังๆเรื่องแรกของเขาและเป็นเรื่องที่เขาอยากจะปล่อยของมากๆนี่คือการปล่อยของแบบสุดพลังของเขา
ลองดูข้างๆบ้านคุณดีๆนะครับอาจจะมีอะไรแบบเดียวกับเรื่องนี้ก็ได้ฝากข้างบ้านด้วยครับว่าความน่ากลัวมันอยู่ใกล้ตัวเหลือเกินสี่ธันวานี้นะครับพบกันได้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับข้างบ้านครับผม
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
จ๊ะ เอ๋ ใครเอ่ยจ๊ะเอ๋ ใครเอ่ย
จ๊ะเอ๋